สวัสดีครับฟลุก alwaysfluke ครับ
สวัสดีค่ะ ปลายนะคะ
สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ
ครับผม โอเค วันนี้มีอะไรใหม่ครับ
ก็เอามาให้ดูนะคะ เป็นรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ของ Shu Uemura Skin Fit นี่เอามาให้
อ่า
Skin
เดี๋ยวในกล่องมี
ดู
Fit
อะไรบ้างเห็นแบบแป๊บ
ในกล่องมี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 มันมีเขาเรียก
อ่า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 จัด
ถือ
ว่าอะไรอ่ะ
ไป
รอง
มันมี
ละม่อง
ฟองน้ำ
ฟองน้ำให้ด้วยเป็น
อืม
นะครับเมื่อ
ทรงแบบนี้
เมื่อมันมีฟองน้ำแสดงว่าเป็นรองพื้นที่ควรจะใช้กับ
อืม กับฟองน้ำ
ฟองน้ำโอเค
อืมฮึ
ค่ะ
สังเกตว่าขวดจะแบบ
สวยอะ
เล็กๆนิดนึงแต่แบบดูดีอ่ะแต่อันนี้คือด้วยความที่เราเขย่าเล่นมาก่อนแล้ว
เซนมาก
มันก็เลยแบบไม่เห็น
อ่ะ
อาจจะเห็นไม่ชัดมากเออ
คือจริงๆอาจจะเห็นไม่ชัดมากคือตอนแรกอ่ะ มันจะแยกชั้นเลยค่ะ คือเป็นแบบเป็นน้ำกับเหมือนเป็นแบบผงผงอยู่ข้างล่าง
อ่าปริมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่
ปริมาณ
เอ่อ ปริมาณเหรอคะ อยู่ที่ 30 ml
โอเค เห็นขวดเล็กแต่ก็สามสิบมลเหมือนกัน
อืม ใช
ใช
โอเครา
่
่
คารู้ยังอ่ะ
ราคายังไม่ยังไม่แน่ใจแต่จะ
ยังไม่ต้องขอดูเปรส
เขาวางขายยังไม่ไม่แบบว่า
บอกว่า
ยัง
exclusive
ยังไม่
ยัง
มากยังไม่วาง
วางขายยังไม่วาง
ค่ะยังค่ะยัง
ขาย
ขาย แต่จะบอก
ค่ะ
อันนี้เป็นสาวๆกลุ่มแรกนะฮะอ่า
นะคะ ก็ความพิเศษของมันก็คือ อย่างที่บอกนะมันเป็นสองชั้น
มันแยกใช
มาถึงก็ต้องเขย่ามันนิดนึงอะนะคะ
่ ใช
แล้วก็มันดีตรงไหนนะไม่มีน้ำมัน
่ ไม่ไม่มีน้ำมันเลย
เลย
อ่า ดังนั้นเหมาะกับหน้า
อืม เหมาะ
หน้า
ร้อน
กับหน้าร้อนและ
ร้อนหรือพูดง่ายๆก็
มาก
สาวผิว
คือ
เหมาะกับเมืองไทย
มัน
เหมาะกับประเทศไทยตลอด
มาก
อืม
ทั้งปีนะคะ ทาไปแล้วเนี่ยก็ก็จะช่วยให้อ่า
เออ ใช่ค่ะนะคะ
ผิวไม่มันขึ้น
อ่า
ใช
อ่า นั่นแหละก็
โอเค
่
ก่อนก่อนใช้ก็เขย่านิดนึง
อืมเดี๋ยวยุ้ยได้เบอร์อะไร
นะคะ ยุ้ยได้เบอร์
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก
อ่า ปลายได้เบอร์เจ็ดหกสี่ชื่อ medium light beige ก็คือ
ยิ่ง เลข ยิ่งเลขน้อยยิ่งด
อ๋อ ของยุ้ยเป็น
ใช่ใช่
ำใช่
light beige
อ่า มันคล้ำกว่ายุ้ยนิดนึงเออ
เจ็ด เจ็ด
อือหือ
เจ็ดนี่คือเป็นเหลืองมากแต่อมชมพูนิดนึง
อืม
โอเค
ใช
อืมอืม
ครับผม
่ใช
อืม
่
ค่ะนั่นแหละก็
ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงเนื้อเนื้อเนื้ออ่ะดูเนื้อดูเนื้อดู
เอาให้ดูเนื้อเอาให้ดูเนื้อ อ่ะเขย่าปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ
เอออ่ะ
ให้ดูเนื้อ
เห็นว่าเป็นน้ำเลย
เนี่ยมันจะ runny มากคือเหลวมาก
อืม
เกลี่ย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 
อุ้ยเป็นน้ำเลยอ่ะ
เป็นน้ำเลยถูกต้องนี่นี่อย่างที่บอกนะคะ จริง ๆ มันต้องใช้ฟองน้ำ
เออเออใช่ใช่ใช่จริงๆว่ะ
เออเออแต่เราเราเอาให้ดูเนื้อชัดๆก่อนก็คือว่ามันจะ
อ่าอ่าอ่า
เกลี่ยปุ๊บมันเบาเหมือนแป้งแบบแป้งกลืนหายอ่ะ
เกลี่ยปุ๊บมันเบาไปเลย เป็นน้ำ
เออเราก็ไม่ต้องลงแป้งปะ
เลย จริงๆยูว่าไม่ต้องลง
ไม่ต้องลง
ไม่ต้องเนาะ
ก็ได้ไม่ต้องลงก็ได้
เลยใช่คือสูตรนี้แบบ
เบาๆสบาย
น่าน่าน่าสนใจมากเลยอ่ะอืม
ค่ะแล้วมันก็เย็นๆดีนะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยนะคะ มันจะเป็น dewy แบบ ไม่ dewy มันวาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าไม่ไม่เหมือนไรบับไม่เหมือนตอนไรบับ
มันจะเป็นแบบเหมือน ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามัน
ใช่ใช่ไม่เหมือน
อ่า
ก็คือทำให้ผิวดูสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมดู
ใช่
อืม
ใช่คือไม่ใช่แห้ง
แล้วไม่เป็น ไม่ได้แห้งเป็นแป้ง matte
เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
เออเออว่าแล้วอยาก
เออมือคุณปลาย
เดี๋ยวนะ
เทค
แดงมาก
มือของคุณ
อันนี้คือลองบลัชอันอื่นมาค่ะ
เออ
อ๋อ คือเขาจะโชว์ให้ดูว่ากบรอยแดงได้ไหม
เออ เย้
อ่ะกบได้ไหมกบได้ไหมกบได้ไหมอ่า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 
อ่าแต่ว่าก็ไม่เน้นปกปิดเนาะเท่าที่ดู
เออ ไม่ได้เน้นใช่ใช่ใช่
อย่าเลย คงไม่เน้นนะ
อืม
ใช่ใช่แต่มันจะแบบให้ความรู้สึกแบบ
ก็
สบาย
สดชื่นเย็นสบายผิวอะไรเงี้ยค่ะเบา
อือหือ ซึ่งยุ้ยชอบนะ คือยุ้ยรู้สึกว่าตามปกติแล้วเวลาลงเราเราเลือกรองพื้นหรือเลือก base อะยุ้ยจะไม่ชอบที่มันปกปิดเยอะมาก
อ่า
อืม
เออ
เพราะมีความรู้สึกว่าว่ายิ่งเราใช้เรา
ไม่แต่แต่ยุ้ยใส่หน้าดีอ่ะ ดูดิ
เราโอเค
เออคือผิวดีไง
ดีก็ไม่นะคะเพราะรู้ตัวอยู่แล้ว
เอออุ้ย
อุ้ย
อุ้ยได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะรู้ตัวอยู่แล้วว่าสวยไงคะ
tie-in
ก็เลยไม่ต้องปกปิดอะไร
เออ โอเค
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ประมาณนั้นก็เลยชอบ
แล้ว เนาะตามนั้น
อืมชอบชอบ
ถือว่าถูกใจ
ประมาณนั้น
ชอบดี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 
ก็ถือว่าถูกใจค่ะ
เออ
ใช
คิดว่าถ้าหากว่าเราใช้แบ่บเต็มๆแบบเต็มขั้นตอนโดยที่มีใช้ฟองน้ำกับหน้าไปด้วยนะ
ก็อาจจะเป็นตอนต่อไป
น่าจะยิ่งแบบ
น่า
นะครับ
สุดแซ่เลยทีเดียว
จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้
อืม
ใช
นน่าจะยิ่ง
เพราะว่านี่
่
ถูกใจ
exclusive มาก ๆคือ
ม
มากม
ออกมาจาก
าก
ากออกมาให้ปุ๊บได้ปั๊บเออ
โรงงานอ่ะออกมาจากโกดังปุ๊บ เปิดเลย
ๆมาเปิด
เปิดเลย
นะครับ
เลยใช้
ให้ดูกันจ่า
เออ
เลยซะเดี๋ยว
จ่า
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวนะ
นี้นะคะ
ใช่ไม่แล้วคือชอบขวดมันมากเลยขวดมันแบบ
จะถามว่า เออเออเออน่ารักอ่ะ
มันไซส์เออ มันไซส์กำลังดีเป็นขวดแก้วค่ะเป็นขวดแก้วแต่ว่าเล็กๆ
เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยอุ้ยเป็นขวดแก้วอีกแล้วอะแม่งเดี๋ยวทำตก
อืม
กลัวกลัว
เออ
อ่ะให้ให้ปลายไอ้อุ้ย
ค่ะ
ค่ะ อะไรคะ
จริง ๆ จริง ๆ ขาดถ้าถ้าถ้าสองคนนี้นะครับ จริง ๆ ขาดอีกหนึ่งคนก็คือหยวย
ย้วย
ไว้
แต่ก็จะรวมเป็นแก๊งจิ๋ว
ถึงจะครบแกงใช
อ่า
่ค่
อ่า
ตอนนี้เราก็มาแค่สองสาวก่อนนะ
ะ
เออ
ใช่ค่
คะเอ้ย
แต่
ะ
ราคามาแล้ว ราคามาแล้ว
เออราคามาแล้วเท่าไหร่
พันเก้า
พันเก้านะครับ ก็ราคาไม่ไม่ไม่แรงมากนะครับ
ไม่โหดร้ายมากอืมค่ะ
โอเคจะฝากอะไรไหมก่อนกลับ
ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะคะ
อ่า
แกงจิ๋วนะ
แกงจิ๋
เอาแกงจิ๋ว
คะ
วแกงจิ๋ว
ค่ะ แล้วก็เพจของยุ้ยนะคะ ฝากไว้อันหนึง Foxylicious นะคะ
โอเค ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะแล้วเจอกันดีค่ะ
บ๊ายบาย